เอา โอ้ เสียงดังฟังชัด ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ ครับสวัสดีครับผมเอา นี่ครับ อ่า
กองเชียร์
ลูกเมียตัวหน้า
ดู ผมคนไทย
เลิงโมบิกนอกกินกินท้าดิ
คนไทย
อันนั้นจอตัววิ่ง
ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ เอ๊ะกับปรับจึงท้าโอ้ยตัว <laughs> มีอะไรท้าโอ้ยเต้ อู้นี่บ้านเต้ยังแจงโปลิบจับเด้อ
เอ๊ะพูดไทยพูดไทยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เกิดโปลิบอ่ะ อ๋ออันนี้สมัญญาสมัญญาทหารกี่โมงอ่ะ
เอ๊ะฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอ้ตายแล้วคนเขมรขึ้นมาอยู่มามาเดินเล่นเนี่ยตายเลยเป็นเพื่อนกับเราเหรอ <laughs> โอ้ นี่แหละครับ คำที่เขาว่า ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อครับ
ไม่ต้องพูด
<laughs> ทำไมงั้นอ่ะ
ไม่ต้องพูด
มีแต่คนใบ้เลยเนาะ
ตัดเหล็กอะไรยาวสั้น
โอ้ยกินมอตัวนะบ้านรถไฟเลิงนู่น
ยาวสั้น
เอ้า
รถไฟเลิงตัวเดียว ทีนี้จะจูนเกียร์ทะเบียนไป
ทำไมงั้นอ่ะ ฮะ
ก็ยาวก็ยาวสั้นไง
ไม่ถ้าจะจูนกันชนะ
เยอะไปหนาเลย
ฮะ
ต่างชายดีได้นะ
มึงไม่ไป ไม่ไป ส่งบึงการ
นี่เลยเป็นกันเนาะ
อีกคันหนึ่งเออ
อ๋อเหรอ
จากแล้วเขาจะขึ้นเทรลเลอร์เข้าไปมั่ง
จะได้เสร็จ
ธรรมดาที่ไหนเนาะ
อ๋อ
โอ้ย
ได้
ก็ ไอ้ ก็กระทึบให้มันตัดได้สองอันเลยวะหัวหน้า
ก็มันตัวนี้ตัวเดียวเอง
นั่น ผลสุดท้ายแล้วมาโทษผมอีกเด้อเนี่ยว่าผมเททรายเกะกะนี่
มันเทอะไรอย่างงี้นี่
นะ
เอาออกเลย ท้ายเรามายุบด้วย
มาโทษผมว่าผมเททรายเกะกะแล้วนี่ ก็ อันนี้ เอาทรายนี่ ผมคิดแค่ค่าน้ำมันนะ
ผมครับ
นะ ผมคิดแค่ค่าน้ำมันนะผมไม่ได้พูดเอาตัวเองดีด้วย ผมคิดแค่ค่าน้ำมันไปเอาครับ
ก็ได้แค่นั้น
เพราะว่าความเป็นจริงแล้วก็ได้แค่นั้น
คุณจะเอาอะไรคุณต้องการอะไรเนี่ย
พี่ต้องการอะไรจากผม
เออผมแค่เติมน้ำมันไปเอาได้นี่เขาเติมน้ำมันให้ห้าร้อยผมก็วิ่งไป เพราะผมก็ได้แค่นั้นแหละ จะเอาเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้หรอก อืม มันเตลิดกี่อันลูกพี่
สี่อัน
เตลิดกี่อัน
ของที่ดี
นี่ครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่า ไอประสบผลสำเร็จแล้วนี่ขนาดนี้ ก็เหลือแค่ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรสีลายป่ะ
ยิงขึ้นมา
เอาสีลายมา
ประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
เอาสีลายมายิงก็ สั่งสันไทยมามุงได้เลย
สั่งของไม่ทันแล้ว
ฮะ
ทำเร็วเกิน
<laughs> อุ้ย
ครูบอกว่าเอาสังกะสีไม่ใช่สันไทย
อู้สังสีหมดเยอะกว่าสันไทยอีก สังสีต้องต้องไอแบบสิบสองฟุตอ่ะสองแผ่น ดูไปว่า จ้างรถก็ไปหมื่นหนึ่ง
รถอะไรอะยาวเย้รถอะไร
เสียงดังฟังชัด โอ้ อืม
ไอ้น้อง มองได้หรอวะ
ฮะถังเนาะ
อืม
ถังก็ใส่บล็อกอีกสองก้อนหวะ
ไม่ผมความสูงถึงไหม
ถึง
ร้อยหกสิบ
นั่นแหละใส่บล็อกอีกสองก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยกี่ว่างสนุกมอเตอร์นี่
ไหน
เจ้งตรา
โอ้จะด่วนไปไหน อยู่กินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันก่อน
กลัวมันกลัวมันเครื่องเย็นแล้วสตาร์ทไม่ติดทำไง
ไหน
นู่นน่ะ
โอ้ แมคโครนะเอาคันไหนมา <laughs> ก็ได้หรอก
อะไรนะ
พี่เพชรบอกว่ากลัว
ให้กลับหรอตัวนั้น
รถสิบใส่เทเลอร์สตาร์ทไม่ติด
ไม่ให้กลับหรอ
อืม
วันเกิดเนี่ย เราเก็บเชือก
ไม่
จะเลิกไหมงานน่ะ <laughs> จะเลิกไหมงานน่ะ
นะครับผม
อ้าวดู
เดี๋ยวเที่ยวนี้เสร็จก่อนค่อย
เดี๋ยววันนี้บอกซิตินว่าให้เราอดเด้อ เฮ้ย
บ้าเจ
<laughs> มันต้องมือแข็งแข็ง โอ้ เสียเพชรทางนี้กัดฟันจน <laughs> กัดฟัน
โย
กัดฟันลุ้น
บอมโยไปกัดเงี้ย
โอ้ มองหน้าเสียเพชรนี่กัดฟันแบบ <laughs> ไอคนตัดนี่เขาชิวๆเลยนะ
มายกมานี่คืน
อืม
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อฮอฮอ
กรึงเลิ่งอยู่นี่
โอ้
อะไรนั่งหนาเนี่ย
เอฟสิบหกทำงานแล้ว
อือหนอ คือคนเอง
โอ้ให้คนถ่ายคลิปช่วยยกหน่อย
มือไม่ว่าง
เดือดร้อนอะไรเขา
อืม
ถ่ายคลิปให้ดู
เออ <laughs> เย็นนี้เอาไปหนึ่งป๋อง
เอ๊ะ
<laughs> พูดถูกใจ
น้อยเกิน แค่ไปซื้อกลับมาก็หมดแล้วเลย
ต้องสองฟอง
ได้สองปองได้นั่งด้วย
โอ้ โอ้ วันนี้ไม่ได้คลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมครับก็ วันนี้ก็ชมกันแค่นี้พอนี่ อาจารย์ชู เขาต่อข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ ก็
ทั้งวันเลย
ติ ติชมได้ครับ ว่าจะใส่เสาหรือไม่ใส่
เอายังอีก
ยังไม่จบครับ
ยังไม่เอามาให้อีก
เอาอะไรอ่ะ
ลูกหมู
ยังไม่ได้ซื้อหัวหาร
ต้องการอะไร
ซื้อหัวหารให้มันกินก่อน นี่ครับ
ไม่ติด
อ๋อ รักไม่ได้
พรุ่งนี้ก็คำนวณได้แล้วมั้ง ซีลายเอามามุง สันไทย แต่คลิปนี้บ๊ายบายครับ